Lion of Hell คือเกมนี้ผมไม่รู้ว่าอยู่มันมาจากไหนนะ แต่ว่าเป็นเกมที่ เหมือนจะอยู่ก็ดังขึ้นมาในเอ่อ itch dot io แล้วคือแบบ <laughs> ภาพภาพมันผมไม่ไม่รู้ด้วยว่ามันจะสื่อถึงอะไรอ่ะ แต่ว่าคือมันวันนี้รับความนิยมมากเลยนะ ผมก็เลยโอเค อยากจะมาลองเล่นดู และตรงนี้เหมือนจะมีเนื้อเรื่องให้ด้วยนะ โอ้โหเอาเอาเป็นว่าผมไม่อ่านแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยไปหาเรื่องราวหรือว่าอะไรสักอย่างในเกมมาแล้วกันฮะ ไป Before you get started, there's something you should know the skip ไอ้ <laughs> พี่ให้ไปกะให้กูรู้เลยใช่ไหม What the hell โอ้โห ภาพโคตรเบลอร์อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว แล้วจอกูไม่เต็มด้วย มาดูนะท่านผู้ชม ผมปรับให้ให้ก่อนแล้วกัน หืม Lion of Hell Setting อ่า อือหือภาพมัน ไม่ไม่เอาสไตล์นี้ได้ไหมโอเค อือหือทำไมต้องเป็น มันเบลอมันเบลออย่างนี้คือไม่ได้อรรถรสใช่ไหมแต่ผมว่าอย่างนี้มันดูดีกว่า Full Screen Desktop โอเค งั้นก็เอาแค่นี้แล้วกันฮะ ไปเริ่มกันดีกว่าใน Lion of Hell สิงโตแห่งนรก ผมได้ยินแง่มาว่ามันเปลี่ยนมาจากจากเรื่องจริงเนี่ยไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแบบว่าสิงโตออกมาล่าคนในอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นวันที่สวยงามนะ เอ่อ my name is Grandpa and my อ่ะฮะ กูชื่อว่ากูชื่อว่าคุณตาเลยเหรอ และหลานสาวของฉันชื่อว่ามาเรียนา มาเรียนาเนี่ยคือเป็นคนที่ใกล้ชิดกับฉันมากที่สุดแล้ว และเป็นคนที่ฉันรักมาก และเธอจะชอบที่จะออกไปข้างนอกมากเลยนะ มาเรียม มันอะไรอ่ะมันอยากว่ายังไงวะเนี่ยมาเรียมเนี่ยชอบที่จะไปที่สวนสาธารณะมากเลย และเอ่ออะ และสวนที่เธอไปก็ชื่อว่า Whispering Park ชื่อโคตรจะเป็นมงคลเลย Whispering Park วันแรก ฉันคิดเรื่องว่าจะเป็นวันที่ดีที่ออกไปข้างนอกแล้วเนี่ยนะ น่าจะออกไปให้อาหารนกพิราบหน่อยแล้วกันวันนี้ เย็ดเครกเดี๋ยวนะผมปรับอ้าว นี่คือมาเรียนามเหรอ คุณตาไปนั่งที่เก้าอี้ที่เราเคยนั่งกันดีกว่า ได้เลยหลาน อย่างที่หนูต้องการเลยเนาะ โอเคฮะ ถ้าผมปรับเป็น มันเป็นมันเป็นยังไงวะ โอ้โห มันก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่ามันมันมัวมัว โอเคฮะ นั่นคือมันชี้ไปให้เราบอกใช่ไหมอ๋อโอเค มันชี้ให้เราไปนั่ง หวัดดีฮะ เกมภาพสไตล์นี้นี่คือหน้าตาตัวละครมันน่ากลัวทุกๆเกมเลยหรือไงวะ ไปดีกว่าไม่อยากอยู่นาน ไม่อยากเห็นหน้านาน เฮ้ย ใครมานอนตรงนี้วะเนี่ย กด E โกนขอกขอกเลย เออคุณครับ ได้โปรดกวนให้เบาๆลงหน่อยได้ไหมมึงคุยกับคนที่หลับนะลุงผมว่าไม่น่าจะได้ผลนะ แง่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  เฮ้ย เดี๋ยวก็เบิร์ดโหลกเลย อ๋อนี่ใช่ไหมที่ที่เรานั่ง อันนี้นกพินก <laughs> นกพิราบ อ่ะ อืมกูให้อะไรวะเนี่ย มันขี้เลย Feed the pigeon by pass E to throw อ่ะฮะ เอาไปไอ้พวกนกเชี่ย แดกไปซะเมืองอะ แดกให้มันต้นอ้วนตัวโตนะ ไปไอ้พวกโดนของรัฐบาล แดกไปซะบึงแล้วก็อย่ามาจับกูนะเออ โยนให้หลานได้ไหม อ่ะให้ไหมลูก นี่ไง คุณตา อ่ะฮะว่าไงว่าไงจ้าหลานรัก อ่าคุณตาซื้อเอ่อ ลูกอมให้หนูได้ไหมอ่ะ cotton candy มันน่าจะเป็นสายใหม่ปะ อ๋อได้เลยหลานรักเดี๋ยวรอที่นี่ก่อนนะเดี๋ยวตาไปซื้อมาให้ ว่าหลานสาวกูเนี่ยต้องหายไปแน่ๆเลยว่ะ เพราะการคาดเดาอะนะผมวิ่งก่อนแล้วกันฮะวิ่งไม่ได้ด้วยหรอกแกโอ้โหย มันหลังค่อมด้วยปะเนี่ยเอ้ยมันมีนมด้วยเหรอ อันนี้ที่กินน้ำอ๋อนี่ไงทำไมมาจอดไกลจังอะ แล้วคือจอดในทำเลที่มันดูไม่น่าจะมีคนมาซื้อเลยนะ อ่ะแต่ผมแต่ผมอุดหนุนแล้วกันฮะ cotton candy อ่ะสวัสดีครับลุง อ๋อผมขอเอ่อสายไหมหนึ่งที่ได้โปรด โอเคไอ้ฮะ โอเคไอ้โง่ดอนทำไมต้องหยาบขนาดนั้นนะ you idiot เดี๋ยวก่อนนะ ขอบคุณ เอ้า ทำไมต้องด่าลุงด้วยอ่ะลุงผิดอะไรอ่ะ นี่กูมาอุดหนุนมึงนะเฮ้ยกูไม่ได้มาขอกินฟรี โอ้โหด่าแล้วเสียหมาเลยครับ ขอบคุณฮะ ไปละ นั่นคือลูกนั่นคือหลานกูใช่ไหม มันนั่งนิ่งเป็นโพลีกอนอย่างกับขอนไม้เลยอ่ะเอาไปลูก อืมอ้าวมาโยนเลยเหรอ รับไปซะ อย่าไปรายงานหัวหน้ามึงนะว่ากูทำอะไรอ่ะกูแค่พาหลานมาเดินเล่น หนูกินเสร็จแล้วคุณตากลับบ้านกันดีกว่านะ ได้เลยหลานปู่อย่างที่เธอต้องการเลยนะ As you wish แหมเป็นคำที่ดูมันจะพูดติดปากนะแต่มันก็ดูแปลกจังเลยแฮะ ไปดีกว่าหลาน Leave the park เลยมีเครื่องหมายตกใจ คือเป็นคนจะตื่นเต้นใช่ไหมจุดเนี้ยมันตื่นเต้นยังไงวะ แหม่ Leave the park ธรรมดาไม่ต้องเป็น Leave the park โอ้ ตัวนี้ออกไปแล้ว อีรัตเลือดเร็วหน่อยลูก โอ้โหยทำไมไม่ขี่คอคุณตาเอาวะ ไปก่อนนะครับ รอบหน้าผมมาซื้อใหม่ก็อย่าว่าผมอย่างนั้นล่ะ ใจร้ายจัง คนสมัยนี้แหมเอ้ยเด็ก gen เอ้ยมันลุงไม่ได้ gen เดียวกันกับมึงนั่นแหละ โอ้ย ไป เฮ้ย มาเลยเหรออ้าวเฮ้ย สิงโตแห่งนรก เดี๋ยวดิ เมื่อกี้กูเพิ่งพาหลานกลับบ้านแล้วทำไมมันมันเป็น cutscene อะไรอย่างนี้แล้ววะเนี่ย แต่เฮ้ยกูฝันเหรอ หรือกูเป็นลางบอกเหตุหรือว่าอะไรวะ หรือว่ามันเป็นเรื่องราวในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น วันที่สอง สวนสาธารณะแห่งนี้เนี่ยไม่เคยน่าเบื่อเลยนะ เราจะไปนั่งจุดเดิมที่เราเคยนั่งกัน ได้เลยฮะ โอ้เย คุณตา คุณตาจะไปซื้อสายใหม่ให้หนูใช่ไหมวันนี้ แน่นอนที่รักไม่ต้องห่วงนะ อ่ะซื้อเลยใช่ไหมอ้าวต้องไปนั่งก่อนวะทำไมไม่ซื้อไปเลยยังไงก็รู้อยู่แล้วว่าหลานจะกินนะก็ซื้อไปเลยจะได้ไม่ต้องเดินบ่อยตา สุขภาพยิ่งไม่ค่อยดีอยู่แก่แล้วอ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะ อ้าวรถสายใหม่ไม่มานี่หว่าเอาชิบหายแล้วเอายังไงวะเนี่ยดูลูก คุณตาว่าวันนี้เขาจะหยุดกันหรือเปล่าเออ เดี๋ยว รอยมันคือรอยกรงเล็บของเสือใช่ไหมถ้ากรงเล็บของเสือมันคือมือของมันใช่ไหม มือมือมือมันใหญ่กว่า กว่าหลานกูอีกเหรอ วู้ ตะปบทีเดียวหลานกูขาดครึ่งเลยนะเนี่ย มานั่งมานั่ง เดี๋ยวมันคือสิงโตหรือมันคืออะไรวะเนี่ยฮะ สิงโตผสมช้างเหรอ ได้ไหมคุณตาไปซื้อสายใหม่ให้หนูหน่อยโอเคหลานรักรอที่นี่นะ ไม่ดีมั้ง ไม่อ่านข่าวหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยคุณตาหรือว่าช่วงนี้อาจจะมีข่าวว่า สิงโตหลุดสวนสัตว์หรือเปล่าฮะ แล้วกูว่าไม่ใช่สิงโตธรรมดาอาจจะไม่อาจจะไม่หลุดจากสวนสัตว์อาจจะหลุดจาก ศูนย์วิจัยสักอย่างหรือเปล่าวะ ไปหาคนขายสายไหม โอ้โห ห้องน้ำสวนสาธารณะ นี่มันสมจริงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยสนิมเขรอะเลยสนิมหรือขี้วะเนี่ย แล้วผมต้องเดินหาหรอวะเนี่ยแล้วไปไปไปย้ายไปตั้งที่ไหนอะ เจ้าช่วยแล้วกูทิ้งหลานมันไม่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะอะไรแบบนี้เนี่ย ถ้าพูดตาม logic นะ คือมึงเห็นอย่างเงี้ยกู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 อุ้มหลานกูเปิดกลับบ้านก่อนแล้วอะ ใครจะอยู่ก็อยู่ กูไม่อยากจะให้หลานกูออกข่าวแน่นอนอะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามอะ อย่าข้ามอย่าอย่าข้ามโอ้โหแล้วรอยมัน ยาวยาวรอยมันยาวยาวนะ มันยาวจริงๆเลยนะนี่นะ โอ้ยคนแก่ๆอย่างนี้มันจะทำมีแรงสู้เสือได้ยังไงเนี่ยแล้วเสือไม่ได้ไซส์ธรรมดานี่มันไซส์แบบ กอริลลา ไซส์แบบว่าอือหือ ไม่ได้ใหญ่กว่าเสือธรรมดาประมาณสักสี่ห้าเท่าได้อะมึงกรงเล็บขนาดนี้เนี่ย ตะปบทีเดียวกูกูกับหลานกูน่าจะขาดพร้อมกันเลยคออ่ะ อ๋อนี่เป็นใจกลางสวนสาธารณะนี่หว่า มันก็ดูเป็นสวนที่ดูน่าจะ ดูดีนะทำไมไม่มีคนมาเดินเลยวะ ไม่ฮะถ้าพูดตามหลักของเกมก็คือเขาอยากจะให้มันกินสเปคแหละ เฮ้ย มีคนอยู่มากมายแป๊บนึงนะ นั่นมันคือลุงที่นอนปะเนี่ย อ่านอะไรอยู่อ่ะหนังสือพิมพ์เอามาให้กูนะกูกูกูจะได้ฉลาดฉลาดหน่อย โอ้ว่ายังไงผมเป็นเอ่อแอสวิชาแอสวิเซอร์เหรอคืออะไรวะ ผมเป็นที่ปรึกษา คุณรู้ไหมตอนนี้ผมกำลังอ่านอะไรบางอย่างที่คนปกติอาจจะไม่เข้าใจ มากนักหรือว่ารู้เรื่องอะนะ โอ้ น่าหนูเป็นอะไรที่น่าจะน่าสนใจดีนะเนี่ยนะ ใช่ผมกำลังอ่านเรื่องที่มีเอ่อเมืองที่ต้องทนทุกข์ทรมานและถูกทำลายผู้คนที่บริสุทธิ์เนี่ยถูกฆ่าตายด้วยเหตุผล ที่ไร้สาระที่ไม่มีเหตุผลสินะ มันเป็นประเทศที่มีความเข้มแข็งยืดหยุ่น และได้รับความเคารพนับถือประชากรของประเทศก็เป็นคนที่ใจดีที่สุดในโลกผมคิดว่าผมรู้นะว่ามันคือประเทศไหนและผมเห็นด้วยกับคุณและกับความตรงไปตรงมาของคุณเนี่ย โอ้ขอบใจและกันที่เข้าใจแล้วก็เออให้เกียรติคำพูดของผมเนี่ย วัดนึกว่าจะคุยเรื่องแบบว่ามีสิงโตหลุด มึงไม่เห็นกันจริงๆเหรอรอยกรงเล็บนี่มันชัดเจนโคตรเลยนะ ผมขอสายไหมหนึ่งแท่งได้โปรดมึงอยากมึงอยาก ได้เลยไอ้โง่ <laughs> แต่ผมแต่กูอยากจะบอกอะไรมึงสักอย่างนะ คุณจะจะพูดอะไรอย่างนั้นเหรอ กูแนะนำให้มึงเนี่ยไม่ต้องมาสวนสาธารณะนี้จะมาต่อไปแล้วโอเคไหม ทำไมล่ะ ฟังคำพูดกูเถอะนะไอ้โง่แล้วมึงก็อย่าพูดมากด้วย โอเค เพื่อน ฉันจะพยายามไม่มาสวนสาธารณะนี้บ่อยแล้วกันนะคราวนี้ก็เอาสายไหมใหม่ฉันได้แล้ว ถึงเขาจะปากร้ายแต่อย่างน้อยเขาก็ใจดีฮะพูดตรงไปตรงมา และลุงมึงควรจะฟังเนี่ยนะแต่กูว่านะวันที่สามมีแน่นอนอ่ะ แล้วมันต้องเกิดส้นตีนอะไรขึ้นกับหลานสาวกูแน่ มาละ หรือว่าที่ไอ้ลุงขายสายพูดจะเป็นความจริงว่าคือเราโง่จริง ไม่รู้อ่ะ มันเกิดจากเรื่องจริงหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยเดี๋ยวผมไม่กล้าพูดมากด้วยมันจะไปกระทบแบบ กับเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริง เล่นเยอะไม่ได้ อ่ะหลาน แซบๆเลยนี่ กลับบ้านนะปะ ไม่มีนกพิราบให้เกียร์แล้ว มาเรากลับบ้านกันเลยไหมโอ้ต้องนั่งรอต้องนั่งรอหลานกินด้วยโอเคเอา เอา คุณตา ว่าไง โอ้ คุณตาเคยเห็นสัตว์แปลกๆที่มีตัวสีเหลืองกับหน้าที่ดูบิดเบี้ยวหรือเปล่า เอ๊ะ ว่ามันมันอยู่ไหนอะ ที่นี่น่ะฮะ มันไม่มีอะไรหรอกนะที่รัก ไม่ เขาเขาอยู่ตรงนั้นจริงนะเมื่อกี้เนี้ยก่อนที่เขาจะออกไปอ่ะ ไม่ต้องห่วงนะ มันก็คงจะเป็นหมาตัวใหญ่หรือแมวตัวใหญ่ที่มีตัวสีเหลืองเฉยๆแหละนะไม่ต้องสนใจหรอก มันก็คือมันมันจะเรียกว่าแมวก็ถูกก็ลุงนะแต่ว่า มันจะเป็นแมวเอ้ย แมวยุคดึกดำบรรพ์หน่อยอ่ะ มีคนกำลังเดินมา มันเหมือนจะค่อยสไลด์มาเลยไม่เหมือนเดินเลยภาพไกลแล้วมันดูแตกแตก แล้วคุณยาย นี่หรือเปล่าที่เขาหมายถึง <laughs> ตัวสีเหลืองหน้าแปลกๆไม่ใช่มั้ง นี่มันคือเล่นมุกปะเนี่ย <laughs> แบบว่า หลานระเบิดว่าเห็นตัวสีเหลืองหน้าแปลกๆแล้วก็มีคุณยายแบบหน้าหน้าย่นๆเหี่ยวๆเดินมาใส่เสื้อสีเหลือง ว่าเล่นมุกแน่ๆเลยช็อตเนี้ย มันก็ยังมีสอดแทรกกับตลกที่หนึ่งให้ให้เราพอคอนคอน ไอ้เหี้ย กูตกใจที่สุดในชีวิตกูเลยอะเมื่อกี้ กูตายได้เลยนะเมื่อกี้โอ้ ในปีนี้ในห้าปีนี้ในสิบปีนี้นั่นคือซีนที่กูตกใจที่สุดในชีวิตกูเลยกูไม่เคยเล่นเกมผีเกมน่ากลัวเชี่ยอะไร ที่ยังให้กูร้องเสียงหลงได้ขนาดนี้เลย อีเชี่ยนี่กูจะจะเบิร์ดหลงจริงๆเลยว่ะอีเชี่ยยายเนี่ยโอ้โห เออเมื่อกี้เราเปิดกล้องนี่กูได้ซีนฮาเลยเนี่ย โอ้โหตกใจอะว่าแบบ เอามือกุมหน้าอกอะกูไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนเลยอะ เดือด annoying ฮะโอ้แล้วทำไมต้องว่ากูด้วยอะ ว่าไงไอ้คนโง่อะไรวะทำไมทุกคนเรียกกูว่าโง่หมดเลยวะเนี่ยไอ้มึงเป็นอะไรวะเนี่ยไอ้แกมึงทำกูตกใจนะเว้ยใช่กูเกือบตายแล้วเมื่อกี้เนี่ยถ้ากูเป็นลมชักขึ้นมานี่ว่าไงวะ โอ้ว้าวนี่ไม่นายตกใจจริงแล้วเนี่ยฮะ ตลกใช่ไหมเนี่ย นายก็รู้ดิว่าตอนนี้เส้นตายมันเบิดมันโผล่ขึ้นมาแล้ว และเราก็เหมือนเจอกันว่าจะยืนอยู่ปลายสุดของมันแล้วด้วย What the hell <laughs> เรา What the hell จังเลยนะ พูดหาอะไรวะเนี่ยฮะ โอเค ก็แล้วแต่แต่ว่าฉันเตือนนายแล้วกันนะ ว้าว ว้าว มึงเกือบทำคนแก่หัวใจวายอีป้า มันก็อยู่ก็อยู่ๆมันจะมาก็มาไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยอะ คุณตาหนูกินเสร็จแล้วกลับบ้านกันดีกว่าอ่ะไปดิไม่ใช่ดิไปเดินกันหน่อยไหมก่อนจะกลับบ้านน่ะไม่ไม่ไม่เอาแล้วหลานตาตาตาจะจะบ้าอยู่แล้ว โอเคหนูมาเรียอย่างที่หนูต้องการเลยนะ ชิถ้ามันทำให้ผมตกใจได้ขนาดนี้อีกกูว่าในอนาคตมันต้องมีแน่ๆแต่ว่าผมโดนครั้งแรกแล้วมันมันได้มันได้ทำให้ พาหนูน้อยไปเดินเล่น ไม่เอาได้ไหมกลับเลยได้ไหมอะ บ้าตาย หนูหนูน้อยมาเดียแม่งก็ไม่ไม่สนใจฟิสิกส์หาอะไรเลยนะเดินทะลุ กำแพงมาเลย กูเปิดเสียงดังด้วยกูไม่คิดว่ามันจะเป็นเกม jump scare กูคิดว่ามันจะเป็นเกมเหมือนเน้นบรรยากาศซะมากกว่ากูเปิดเสียงดังสุดเลยแล้วมันตึ้งขึ้นมาหูกู ส่วนประสาททั้งหมดในชีวิตกูแม่งคือแบบว่า ไม่เคยตื่นตระหนกมาขนาดนี้มาตลอดแบบยี่สิบปีอ่ะ เดี๋ยวพาหนูมาเรียไปดูรอยสิงโตก่อนแล้วกันฮะหนูมันจะได้ไม่กล้ามา ไปดูห้องขี้ได้ไหมเดี๋ยวพาไปดูห้องขี้ด้วยเอา อ๋อ leave the park กันดีกว่าเอาเฮ้ย กูก็ไม่ดู quest ก็นึกว่าต้องรอมีบทพูดอะไรขึ้นก่อนอยู่ quest มันจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยเหรอ ไปลูกไม่ต้องมาแล้ว ตากลับแล้วมันอยู่แล้ว เอาจริงนะมึงจะมาก็มาเถอะไอไอสิงตัวเชี่ยเนี่ยมึงกูว่านะมึงไม่น่ากลัวเท่ายายเมื่อกี้ <laughs> มึงคงไม่น่ากลัวเท่ายายเมื่อกี้แน่นอนอ่ะ มึงมาก็มาเลย วันที่สาม ไม่แปลกใจเท่าไหร่ฮะ อ๋อ วันนี้พวกเราไม่ได้ไปที่สวนสาธารณะแล้วก็หยุดสองวัน ก็จะข้ามไปวันที่ห้าใช่ไหม ไม่ห้าก็หก เออมันควรจะเป็นห้าเนาะนี่ไง เราคิดถึงสวนสาธารณะนี่มากเลยอ่ะ ได้ดูเหมือนกับว่าเราจะมาสายหน่อยนะเนี่ยอะไรอ่ะ we seem come a little late หมายถึงยังไงวะมึงมาดึกเหรอ โอ้โห มาเดินเล่นตอนเย็นนี่นะ คุณตา มันดูดึกไปหน่อยหรือเปล่าเหรอ กลับเลยใช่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  ใช่ แต่ว่าไม่ต้องห่วงหรอกนะ เราจะนั่งอยู่ในสวนสาธารณะแป๊บเดียวจะได้ก็กลับบ้านไม่ไม่อะตาคุณกลับไปได้ไหม โอ้ตา ตาเอ้ย มึงบ้าไปแล้วไอ้ตาเชี่ยโอ้ยทุกอย่างขยะล้ม กูไม่แปลกใจเลยมึงโดนด่าโง่เนี่ยมันน้อยซ้ำไปมันควรจะเรียกว่า stupid idiot fucking shit <laughs> หมดคำจะพูดเลยวะ โอ้โหทุกอย่างมันก็จะกระจายหมดขนาดนี้มึงมือควรจะรู้ตัวนะคุณตานะ มันเกิดจากเรื่องจริงๆเหรอวะผมไม่คิดว่าเรื่องจริงมันจะเป็นอะไรแบบนี้ได้แต่ผมสงสัยอยู่เดาอยู่เนี่ย โอ้พระเจ้าเชื่อมันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เนี่ย หนูคิดว่าเจ้าหมาตัวใหญ่นั่นน่าจะพังที่นั่งนะแล้วมันก็ข่วนพื้นด้วยอ่ะ ตาก็คิดแบบนั้นแหละแต่ว่ามีปัญหาหรอกน่าไปนั่งที่อื่นกันดีกว่าอย่าบอกนะมึงจะเข้าไปไกลกว่า คุณเคยเห็นมีมไอ้ไอ้ไอ้หมาไหมฮะที่มัน ไอ้ยายาไอ้ยายา ไอ้ยายาอันนั้นเลยเว้ย กูกูรู้ we know it gonna fuck up อะ somehow อะ โอ้ยมีที่ให้หลบด้วยแม่เหมาะเจาะจริงๆเลยเนาะ มีที่ให้หลบด้วยอ่ะเอานั่งนั่ง โอเคมาเรีย รอคุณตาอยู่ที่นี่ก่อนนะฉันจะไปซื้อสายไหมมาให้ ได้เลยคุณตาหนูจะรออยู่ที่นี่นะ ขอเห็นหน้าหลานเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเลยกันกูกูจะไม่ได้เห็นอีก ชาติไหนชาติหน้าชาตินี้ชาตินู้นก็อย่าได้เกิดมาเป็นหลานตาเลยนะ ไปเกิดเป็นหลานหรือว่าเป็นลูกของคนที่ใส่ใจหนูมากกว่านี้แล้วก็ดูแลหนูดีมากกว่านี้ แหมพูดเยอะก็ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงทำไงอ่ะกูก็จะอ๋ออย่าปะ What the hell อยู่ๆมันจะมืดก็มืดเลยอะ ปิดเสียงละเกินไป เมื่อกี้มันยังหกโมงหกโมงหกโมงอยู่เลยอ่ะกูเดินมาแป๊บเดียวมันเหมือนสองทุ่มแล้วอ่ะไอ้บ้าแล้วมันมาอยู่ที่เดิมแล้วกูต้องเดินหารถขายสายไหมใช่ไหมเนี่ย หลานเอ้ย หลานมึงไม่กลัวจริงๆเหรอว่าหลาน หลานมึงกลัวไหมเนี่ยกลับบ้านเถอะ กูยอมใจสอง ตาตาหลานคู่นี้เลยวะ สปิริตเข้ามามากเลยอ่ะมันเหมือน ไม่เอาแล้วอุ้ย มันมีรอยเลือดเออมันอะไรมันไอ้เหี้ยมันปั่นเครื่องมันปั่นอะไรอยู่อ่ะโอ้พระเจ้าช่วยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ้า โอ้ไม่นะมาเรีย ตากำลังมาแล้วเดี๋ยวความอืมโอ้ยอ๋อวิ่งได้โอเค โอเคค่อยเสียสมผลหน่อย อีหนู ว้า ไอเสือเหี้ยมึงเอาลูกกูคืนมา เอาหายไปแล้ว เฮ้ย หายไปเลย มันมีพลังวาร์ปได้ ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม หลานตาโอ้โห ไม่นะไม่นะไม่นะโอ้พระเจ้าช่วยอย่าบอกด้วยมันเกิดขึ้นจริงอะ นี่มันคือเรื่องของมาเรียหรือเปล่าเนี่ย แล้วเนี่ยมันเสียงอะไรอะ เธอต้องไปซ่อนก่อนแล้วนี้เลย โอ้ no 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 โอ้ hell นะ ไอ้สิงโตเฮีย มึงมา กูจะเอาหลานกูคืนมา เออเออเออ เออ อ้า จบแล้ว เศร้าจัง คุณตาย อย่าบอกว่ามันจะกลับไปเริ่มตั้งแต่วันที่สามใหม่ถ้างั้นนี่คือกูกูจะเศร้าใจกูจะรีรีรีเจสมากเลยนะเว้ย โอเค ไปแล้วกูไปแล้วกู ไอ้เหี้ยโอ้ยกูพูดนิดเดียว เดี๋ยว ผมแค่ไอ้เชี่ยเฉยๆอ่ะ มันดีเทคดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ อ้าวโรยกีครั้งที่สองแล้วกูรีซีโร่มาสองรอบแล้วเนี่ย อ้า ฟาพิกิตพิชิตสิงโตชี ถ้าผมไปซ่อนหลังข้างหลังมันจะได้ปะ มันควรจะได้นะเว้ย โอ๊ย อะไร ชิบหายแล้วเกมกูบั๊ก <laughs> กูไม่น่าเลยเกมกูบั๊ก กูทำอะไรลงไปเนี่ย ทำไมพอเรามองอียายนั่นมันถึงไม่โผล่มาวะ หรือว่าผมก็ต้อง ผมต้องฟึบก่อน <laughs> ออกไปข้างนอก ไอเชี่ยให้กูออกไปข้างนอกเพื่อไปหาหลานโดยที่ไม่ต้องทำเสียง คือกูต้องห้ามพูดเลย ได้ ห้ามพูด get it I get it กูตายไป Elden Ring เลย เออร้านปูโอ้ไม่นะ คือผมสงสัยว่าสิงโตมันมันมันไม่จัดการตั้งแต่ที่ตรงนั้นเหรอ มันลากมาเหรอ โอ้โห เนี่ยสภาพ สยองชิบหาย ถึงเจนภาพแบบนี้แต่ว่าโคตรสยองเลย อ่า ตายอยู่ตายอยู่ดี วิ ใครอะ อย่าบอกนะว่าไอไอไอลุงขายสายไหม หรือว่าใครวะ ทำไมไม่จัดการเร็วกว่านี้ ทำไมต้องปล่อยให้หลานกูตายด้วย หลังจากนั้นหนึ่งวัน ไม่นะหลานปู่ เราโดนพามาโรงพยาบาล แต่เราไม่ได้เจ็บนะ คุณหมอฮะ โอ้ ตื่นแล้วอย่างนั้นเหรอครับคุณ ได้ยินผมดีหรือเปล่า ใช่ ใช่ ผมได้ยินน่ะ โอ้พระเจ้าช่วยโชคดีที่คุณตื่นนะเนี่ย และ แล้วแล้วผมอยู่ไหนเนี่ย คุณอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ ทำไมเกิดอะไรขึ้น ก็มีใครบางคนพาคุณมาที่นี่แล้วก็เล่าเรื่องราวของคุณทั้งหมด แล้วจากนั้นเขาเขาก็ออกไป แย่หน่อยที่เขาเนี่ยพาหลานของคุณมากับคุณด้วย แต่ว่าเธอตายแล้ว ใคร ใครคือหลานผมอย่างอ่ะฮะ ใครคือหลานสาวผมอย่างนั้นเหรอ โอ้ โอ้ยจริงๆผมลืมบอกอย่างหนึ่งอะนะ คุณเนี่ยเป็นอัลไซเมอร์ เพราะงั้นเนี่ยคุณควรจะลืมอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณไปสิท่า คุณกับหลานสาวของคุณเนี่ยอยู่ในสวนสาธารณะที่มีชื่อว่า Whispering Park เมื่อวันก่อน แล้วผมคิดว่าคุณกับหลานสาวเนี่ยโดนโจมตีโดยสัตว์ป่า เสือป่า โอ้โอ้ ผมคิดว่าผมผมเริ่มจำได้แล้วนะ โอ้พระเจ้าช่วยหัวใจของคุณเต้นแรงขึ้นนะ โอ้ไม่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  กูตาย ไปอยู่กับหลานเลย ผมเป็นอัลไซเมอร์โอ้โหสภาพ เออแล้วมันมีplot twist อะไรกับเรื่องอัลไซเมอร์ไหม เออผมนึกว่ามันจะเล่นผมผมนึกว่าตอนที่มันบอกว่าเอาเป็นอัลไซเมอร์มันจะเล่นเรื่องแบบว่าเราลืมจริงๆแล้วมันมีอะไรที่อยากเกิดขึ้นแต่ว่าเราลืม เราลืมสิ่งที่ใครบางคนพูดแล้วก็เลยยังพาหลานมาอยู่หรอ หรือมันก็แค่แค่บอกเฉยๆบอกว่าให้เราเหมือนว่าจำความอะไรไม่ได้เฉยๆแต่ไม่ไม่เล่นไม่ได้อะไรกับเนื้อเรื่อง จบไปแล้วผมกับ Hell of Lion Lion of Hell นี่หว่าเออก็ชื่อได้เหมือนกันนั่นแหละ อืมเป็นเกมหนึ่งที่ทำให้ผมสะดุ้งโหยงตกใจได้ โอ้โห ในในรอบในรอบปีหนึ่งในรอบห้าปีเลยก็ว่าได้อะผมจำไม่ได้แล้วว่าผมเคยตกใจกับอะไรแบบนี้มา มากขนาดนี้ตอนไหน ก็น่าจะมีฉากจบเดียวเนาะสำหรับวันนี้ครับผมกับเกมของ Lion of Hell ขอตัวลาไปก่อนด้วยกันสำหรับคนที่อยากลองก็ดูก็ Link ใต้คลิปเลย ไว้ผมเจอกันครับ
พูดไม่ออกเลยอ่ะ กูยังช็อกกับการตกใจไม่หายเลยเนี่ย เชี่ยเอ้ย